สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักล้อยางนะครับขนาด 2 คิวมาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นั่นเองตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็น KOMATSU รุ่น WA200 รุ่น 6 นั่นเองนะครับลูกค้าครับนี่นะรุ่น 6 นะฮะถ้าเรียกง่ายนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะพวกรุ่น 6 อย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้เทียบกับรถศูนย์บ้านเรานะลูกค้าครับเขาจะเป็นรุ่นตรงศูนย์ KOMATSU บางกอกไทยแลนด์ตอนนี้เลยนะครับเป็นรุ่นชนศูนย์บ้านเราณปัจจุบันตอนนี้เลยและก็แน่นอนด้วยความที่เป็นรถตรงศูนย์เนี่ยแน่นอนเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะพวกเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้เป็นเครื่อง direct และพวกนี้เนี่ยจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนั่นเองนะครับและก็แน่นอนนะด้วยความที่เป็นเครื่องคอมนะฮะลูกค้าครับพวกการทำงานการตอบสนองของเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยจะทำได้ดีนะฮะมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่านั่นเองนะครับไหนๆเราพูดถึงเครื่องยนต์แล้วเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องของเขากันก่อนเลยนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะฮะเขาเราใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับนี่เปิดให้ดูนะฮะเป็นเครื่อง4สูบเทอร์โบนะและก็ขนาดเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นตัว KOMATSU 4D107 นะครับลูกค้าครับเดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับนี่นะฮะ ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพเครื่องฝั่งหัวฉีดของเขานะครับลูกค้าครับนี่ WA200 ตีตาด้านข้างแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะครับแน่นอนตัวนี้ก็จะใช้งานเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับความเร็วรอบของเขาเนี่ยจะหมุนเร็วขึ้นออโต้ตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะดีมากๆเลยนะฮะไม่ต้องมีสายพานคอยดึงกำลังเครื่องยนต์แบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูฝั่งเทอร์โบกันบ้างนะฮะนี่เปิดเลยเชิบนะครับ นี่สภาพฝั่งเทอร์โบหน้าตาประมาณนี้นะฮะให้ดูใกล้ๆนะครับ ครับสภาพเครื่องเจ้าตัวนี้นะบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะครับแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยแน่นอนด้วยความที่เป็นเครื่องรุ่นใหม่นะฮะก็ทำงานได้แน่นนิ่มแล้วก็เงียบดีมากนะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาในตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับแล้วก็ด้านในที่เคยใช้ตัว2ล้อรุ่นเก่ามาเนี่ยนะฮะลูกค้าครับแล้วกังวลว่าเฮ้ยน้องตัวนี้เนี่ยมันเป็นเครื่อง4สูบเนี่ยนะฮะแรงม้าเนี่ยมันจะได้เยอะเท่ารุ่นเก่าที่เป็น6สูบหรือเปล่านะฮะตัวนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะฮะลูกค้าครับวิศวกรที่ญี่ปุ่นเขาคิดค้นมาแล้วนะพวกนี้เนี่ยจำนวนลูกสูบเนี่ยลดลงจาก6เป็น4ก็จริงนะครับลูกค้าครับแต่ว่าขนาดของตัวลูกสูบเนี่ยเขาขยายให้ใหญ่ขึ้นนะฮะอย่างดูรหัสเครื่องเขาเนี่ยนะฮะตัวรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะเป็นรหัสเครื่อง 6D 102 นะครับลงท้ายด้วย102นะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็น 4D แล้วก็ลงท้ายด้วย107นะครับเพราะฉะนั้นลูกสูบเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงม้าไม่ต้องห่วงนะฮะตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ทำได้เท่าแค่รุ่นเก่านะฮะทำได้เยอะกว่ารุ่นเก่าด้วยนะครับรีดแรงม้าได้เยอะกว่ารุ่นเก่าแล้วก็ไม่หนำซ้ำประหยัดน้ำมันขึ้นด้วยนั่นเองนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลนะฮะวิศวกรญี่ปุ่นเขาคิดค้นมาแล้วนะครับนี่ สวยๆหล่อๆนะฮะแขนเขินนี่ไม่ต้องห่วงรอยร้าวรอยดามเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับสภาพบุ้งกี่ก็เนื้อเดียวเต็มๆแบบนี้เลยไม่มีรอยทะลุไม่มีรอยฉีกขาดของเนื้อบุ้งกี่นะครับแล้วก็ในส่วนของเบอร์ยางนะฮะก็จะใช้ยางนะครับเป็นยางเบอร์ 18.4 ขออภัยไม่ใช่ 18.4 17.5 25 นะขออภัยพูดผิดนะฮะ 18.4 จะเป็นของตัว 150 นะแต่ว่า 200 เนี่ยจะเป็น 17.5 25 นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์แน่นอนตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะฮะก็จะใช้งานเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนั่นเองซึ่งการใช้งานของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าง่ายมากๆเพราะว่าเขาใช้งานเป็นเกียร์ออโต้นะฮะผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวดูสภาพเกียร์ใกล้ๆกันก่อนนะครับ ครับผมเป็นเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบนี้เลยนะฮะสภาพหน้าตาก็สวยๆนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวปิดฝาเครื่องกันแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนไปลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มแล้วก็เกียร์ของเจ้าตัวนี้กันนะครับไปเดี๋ยวตัดไปเลยนะฮะมาด้านบนนะครับมันนี้ก็เป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว KOMATSU WA200-6 คันนี้นะครับนี่หน้าตาภายในก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับ นี่ขึ้นมานั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะฮะ control จะเป็น control เดียวแบบนี้นะตามสไตล์รถรุ่นใหม่นะครับขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาคว่ำหงายแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลอง test ปั๊มให้ดูก่อนนะครับนี่นะฮะปั๊มแรงดีนะฮะกดตัวเราได้สบายๆชิวๆเลยนะครับนี่จังหวะขึ้นลงนะฮะก็ทำงานได้ปูดปาดตามมือดีมากๆนะครับนี่นุ่มนะฮะรุ่นใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวมาลองเกียร์กันต่อในส่วนของเกียร์นะฮะตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปเป็นเกียร์ออโต้นะแบบนี้เลยผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวใช้งานง่ายมากๆนะครับแล้วก็ลักษณะการใช้งานเนี่ยจะแตกต่างจากเกียร์ torque ทั่วไปอีกนิดนึงนะฮะเพราะพวกเกียร์ปั๊มพวกนี้เนี่ยเวลาเราใส่เกียร์เดินหน้าหรือว่าถอยหลังไปแล้วเนี่ยนะฮะรถเขาจะไม่ไหลเหมือนเกียร์ torque รุ่นเก่านะครับพวกนี้เนี่ยเราต้องทำการเหยียบคันเร่งของเราก่อนนะครับเกียร์เขาจะทำงานนะนี่ถ้าไม่เหยียบคันเร่งเนี่ยเกียร์จะไม่ทำงานนะครับแบบนี้นะฮะนี่เหยียบคันเร่งนะฮะรถถึงจะไหลเกียร์ถึงจะทำงานนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เหยียบคันเร่งรถก็จะนิ่งๆนะฮะอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยไม่ไหลนะครับนี่นะฮะแล้วก็เวลาที่เราผ่อนคันเร่งเนี่ยลูกค้าครับเขาจะช่วยเบรกหรือว่าชะลอความเร็วไปในตัวด้วยนะครับนี่ผมไม่ได้เหยียบเบรกนะแต่ว่าจังหวะที่เรายกขาขึ้นมานะฮะลูกค้าครับผ่อนคันเร่งเนี่ยเขาจะเบรกไปในตัวด้วยนะครับนี่ซึ่งก็ถือว่าดีมากๆนะพวกนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราขับใช้งานกันทั้งวันเนี่ยเราจะขับได้สบายมากๆเลยนะครับพวกนี้นะครับนี่นะฮะนุ่มนะฮะ speed ต้นความแรงไม่ต้องพูดถึงพวกเกียร์ปั๊มเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะขับนุ่มแรงไวตามเท้านะครับเหยียบไปนี่ไม่ต้องรอรอบเลยนะครับเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บแบบนี้เลยนะฮะนี่นะฮะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยบอกได้เลยว่าขับนิ่มดีสุดๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะปื๊ดนุ่มนะฮะขับมือเดียวก็สบายๆชิวๆนะครับนี่อันนี้ผมขับมือเดียวนะแล้วก็อีกมือนึงเนี่ยก็ถือกล้องแบบนี้เลยนะครับก็ขับได้สบายๆชิวๆเลยเรียกได้ว่านิ่มคล่องตัวดีมากๆนะครับพวกนี้นะครับเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะจ๊ะตัวนี้นะฮะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพรอบคันนะสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการพาขับ test นะครับเบื้องต้นนะของเจ้าตัว200รุ่น6คันนี้นะครับผม ท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA200 รุ่น 6 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าได้ต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเครื่องเอยปั๊มเอยนะฮะเกียร์เอยของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีระบบครบหมดเลยเอาไปก็พร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้กับตัวKOMATSU WA200 รุ่น 6คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ